สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตเป็นดวงเฉพาะกิจมาแบบเป็นคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้นะคะดวงเฉพาะกิจของเราก็จะทำนายทายทักดวงชะตาของผู้ศรัทธาที่เกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์ประจำสัปดาห์วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด นะคะ จนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นะคะ และเหมือนเดิมนะคะว่าคเนชาพันล้านของเรานะคะ ก็มีทั้งหมด สาม ช่องทาง ว้าว ให้พี่ๆได้เลือกสรรนะคะ ช่องทางแรกก็คือบ้านฟ้าของเรานะคะ นี่หน้าเพจก็จะเป็นแบบนี้ ดูดวงกับคเนชาพันล้านนะคะ อย่าลืมเข้าไปติดตามนะคะ เพราะว่าอันนี้เราก็จะมีกิจกรรมดูดวงเน้นย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายทุกวันจันทร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงหน้าเพจแบบนี้เจ้าค่ะ สองนะคะที่มาแรงแซงทางโค้งแล้วก็ไม่เบาเอามากๆนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยต่างให้ความนิยมนะคะ ก็คือพี่แอปดำหรือว่าบ้าน TikTok นะคะนี่หน้าโปรไฟล์พี่ก็เป็นแบบนี้ และต้องกราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ คืออะไรไหมคะ มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน Subscribe เย้ เดือนนี้จะขอ หมื่นสี่พัน ไม่รู้ได้หรือเปล่า แต่ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามกันนะคะ แล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมม่วนซื่อม่วนไหลม่วนจอยเด้อค่ะเด้อ เหมือนเดิมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆก็ตามนะคะ ว้าว very good และช่องทางสุดท้ายนะคะ เราก็ต้องให้พี่บ้านแดงเรานะคะ สามเหลี่ยมแดงนี่ ตรงนี้เลยจ้า พิมพ์คำว่าคเนชาพันล้านนะคะ คุณพี่สามารถเม้นใต้คลิปกันได้นะคะ เม้นใต้คลิปกันได้นะ น้องบอกได้เลยนะคะว่าอ่านทุกเม้นนะคะ นี้ค่ะคเนชาพันล้าน ยังไงฝากไว้อยู่ที่อ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะจ๊ะ วันศุกร์นะจ๊ะ วันศุกร์นะจ๊ะ ขออนุญาตวันนี้มาเป็นแบบคลิปวิดีโอของดวงเฉพาะกิจรายสัปดาห์นะคะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ตั้งจิตและเพ่งไพ่ในมืออาจารย์นะคะ ท่องนะโมตัสสะสามจบ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดสามใบเป็นตัวแทนของผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์แบบโชเดะโชเดะในดวงเฉพาะกิจดวงเฉพาะกิจนะคะ ของวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะจ๊ะ อ่า มามามาค่ะ ดวงเฉพาะกิจ ดวงเฉพาะกิจ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม วันศุกร์ วันศุกร์ เปาะ โอ้โห คิงถือดาบ เปาะ โอ้ ควีนถือดาบ สุดท้าย โอ้โห แปดดาบ รู้สึกว่าดาบ ดาบ ดาบ แต่ดาบนี้คือดาบปัญหานะพี่ ไพ่ดาบส่วนใหญ่นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นไพ่ปัญหาสักส่วนใหญ่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลคนเกิดวันศุกร์ คะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบ คุณเอาไป คุณเอาไป สาม คะแนนจ้า พี่จ๋าพี่จ๋าใครที่เกิดวันศุกร์นะจ๊ะอย่าเพิ่งขอเรื่องนึงนะอย่ากดกันนะอย่าเพิ่งมั่นหน้าบังโหนกนะจ๊ะพี่อย่าเพิ่งมีความเป็นอีกงอีโก้นะจ๊ะพี่จ๋าเพราะคนเกิดวันศุกร์คุณได้ไพ่คิงถือดาบคือไม่ฟังใครใครเตือนอะไรก็ไม่ฟังฉันจะดุดันไม่เกรงใจใครฉันจะลงทุนแบบนี้ฉันจะทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นพอใครเตือนพี่ปุ๊บพี่ได้ไพ่ควีนถือดาบเลยคือบ่นกลับไปหรือว่าพูดจาไม่ดีกับคนที่ ปรารถนาดีกับตัวพี่เองอย่านะจ๊ะพี่จ๋าถ้าเขาบ่นเขาเตือนเนี่ยเปิดใจฟังนิดนึงนะเพราะการที่เรามองมุมอะไรสักอย่างหนึ่งเราอาจจะมองได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบหรือเก้าสิบองศาแต่พอมีคนเตือนปุ๊บพี่มองได้ถึงสามร้อยหกสิบองศานะคะเปิดใจรับฟังไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่หรือเจนไหนก็ตามให้เปิดใจนะจ๊ะแต่ไม่ใช่ว่าฉันแก่กว่าฉันไม่เปิดใจหรอกฉันจะต้องเหนือกว่าคนนั้นคนนี้คนนู้นพี่อีโก้เบาได้เบาเด้อนะคะต้องตอบในลักษณะแบบนี้ก่อนเนาะอย่าโกรธกันนะ เพราะว่าคนเกิดวันศุกร์คุณจะมั่นใจตัวเองสูงและถึงเวลาปากคุณจะลั่นเร็วมากและไม่เกรงใจใครไม่ว่าจะเป็นคนหวังดีหรือคนที่รักแต่สุดท้ายที่ท่านไม่ระวังคำพูดมันก็จะส่งผลให้ท่านได้ไพ่แปดดาบคือห้ามป่วยห้ามตายห้ามหาหมอโดนพันนาการเครียดกังวลนะคะและไม่มีความสุขเท่าที่และไม่มีความสุขเท่าที่ควรนะคะตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าให้ระวังมากๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะจ๊ะพูดน้อยๆ อัปคัดหนักๆพูดน้อยๆอัปคัดหนักๆไม่ใช่โอ้โหพูดน้อยอัปคัดก็เบาเป๋ไปเป๋มาเป๋มาเป๋ไปเลยนะจ๊ะส่วน signature ในการทำบุญนะคะให้คนที่เกิดวันศุกร์นะจ๊ะให้ไปไหว้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะจ๊ะหรืออะไรที่มีกระบองมีคาถาให้ไปไหว้ซะจะได้มีหลักปักธงปักฐานฟันตรงๆก่อนที่จะไปนะคะสาวกวันศุกร์จ๋าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดบันทึกคลิปเพิ่มเพื่อนบ้างเพิ่มเพื่อนบ้างเด้อนะจ๊ะนะจ๊ะไปกันก่อนสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย